เช้านี้ก็มาเก็บผักผลไม้นะครับ ตอนนี้ถึงเวลาเก็บเกี่ยวนี่นะครับมะเขือเทศแล้วครับ มะเขือเทศของผมก็เท่าที่ดูนะครับ ผลที่มันออกมานี่ก็เป็น พันธุ์นี่นะครับ คล้ายๆฟักทองอ่ะพันธุ์พื้นเมืองอย่างเงี้ย นะครับ เนี่ยเป็นอย่างงี้ มันเกือบจะแก่แล้วนะครับ อาจจะทิ้ง นี่ไว้ให้มันนี่แหละ ให้มันแดงอีกนิดนึงแล้วก็จะเก็บไปนี่ครับ ไปบ่มให้มันสุกเนาะข้างนอก จะได้นี่ครับ ไปทำอาหารอร่อยๆเนี่ยแต่ถ้ามันถูกในแปลงเนี่ยครับไก่มาเล่นผมอีกแล้วเนี่ยครับอย่างเงี้ย มาเล่นกับผมอีกละ เสียหายหมดเลย แต่อันนี้ ไม่เป็นไร มันเหลือให้กินเท่านี้ก็ยังโอเค อันนี้เป็นพันธุ์พื้นเมืองเหมือนกันครับเป็นเหมือนลูกฟักทอง พันธุ์ที่แบบนี้นี่มันจะรสเปรี้ยวนำครับ รสเปรี้ยวนำ กลมกล่อม เวลาเอาไป นี่นะทำอาหารคู่กับของที่มันเค็มๆนะครับอร่อยเลยละตัวนี้นะ เนี่ยเราก็จะเก็บผลผลิตนี้ได้สักประมาณ สิ้นเดือนมกรานี่ครับมันก็จะหมดละ ปลูก2 เดือนแต่ได้เก็บแค่เดือนเดียวครับ นี่นะผลผลิตนะพวกนี้นะ ไหนไม่รู้ นี่เป็นแบบ อันนี้เป็นแบบ เป็นลูกนี้เขาเรียกอะไร ลูกอะไร ไม่รู้เหมือนกัน แต่เท่าที่เห็นมันมี2รูปแบบครับ เป็นลูก เล็กๆอย่างนี้เนาะแล้วก็ เป็นลูก นี่ที่เป็น เหมือนฟักทองเนี่ย ฟักทองตะปุ่มตะป่ำเนี่ย มี2รูปแบบเนาะในแปลงเล็กๆกับผมเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะได้เก็บไปทำกินละผมก็เอาไปนี่ส่วนมากเมนูที่ผมทำนะผมทำ น้ำพริกมะเขือส้ม แล้วก็ ทอด ปลาทูหอม เราจะใส่มะเขือเทศตัวนี้ลงไปนี่รสชาติมันจะเข้ากันมากเลยครับอร่อยมากๆเลยเป็นเมนูสำหรับหน้าหนาวเลย นี่ก็อาณาเขตทางนี้นะครับ แปลงมะเขือเทศ วันหน้าเราก็จะโละทิ้งละแล้วเราก็จะปล่อยให้ ต้นนี่ครับกล้วยหอมทองตัวนี้ โตขึ้นมาแทนนะครับมันจะ มี2ต้นต้นตรงโน้นกับต้นตรงนี้นะครับ เราก็จะปล่อยให้มันโต ไปยึดพื้นที่นี้ แล้วเราก็จะเปลี่ยนไปปลูกที่ใหม่ครับ อันนี้เราปลูกเล่นๆ แบบรอเวลาของต้นไม้เนี่ย รอต้นไม้อื่นมันโตอะ มันน่าก็จะเป็นที่ของต้นกล้วยต้นชมพู่เนาะ แล้วมะคาเดเมียเนี่ยก็จะเติบโตขึ้นมาคลุมพื้นที่ครับ เนี่ยครับ วิธีการทำเกษตรแบบนี่ครับ ผสมผสานปลูกอะไรใส่ด้วยกันหมดครับ อันนั้นอยู่กับอันนี้ อันนี้อยู่กับอันนั้นนะครับ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ พาชมผลผลิตว่าตอนนี้มันใกล้จะได้เก็บแล้วนะครับ เพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมก็ช่วยกดให้ทั้งหมดนะครับ กดกระดิ่งไว้ด้วย ก็จะดีจะได้ดูคลิปใหม่ๆของผมพร้อมกันนะครับ วันนี้ผมไปก่อนสวัสดีครับ